คุณเคยฝันถึงการเรียนต่อในมหาวิทยาลัยระดับโลกที่อังกฤษไหมคะ จ่ายค่าเทอมไปแล้ว จองตั๋วเครื่องบินไปแล้ว เตรียมตัวไปใช้ชีวิตที่ลอนดอนแล้ว แต่วันเดินทางมาถึงคุณกลับถูกมหาวิทยาลัยบอกว่าคุณเริ่มเรียนไม่ได้ นี่ไม่ใช่เรื่องแต่งนะคะเพื่อนๆ แต่มันคือวิกฤตที่เกิดขึ้นจริงกับนักศึกษาต่างชาติหลายร้อยคนของ ยู ซี แอล หรือว่า University College London ค่ะ พวกเขาต้องลอยคว้างอยู่กลางอากาศ เพราะว่าเอกสารสำคัญตัวเดียวที่มีชื่อว่า แคส เนี่ย หมดโควต้า Home Office เข้ามาแก้ปัญหายังไง มาตรการลงโทษมหาวิทยาลัยครั้งต่อไปจะเป็นยังไง วันนี้หม่อมจะมาแกะรอยที่เกือบทำให้ความฝันทางการศึกษาหลายร้อยชีวิตต้องพังทลายลงค่ะ เรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อ ยู ซี แอล นะคะ หนึ่งในมหาวิทยาลัยชั้นนำของสหราชอาณาจักรยอมรับว่าได้รับนักศึกษาต่างชาติเกินกว่าโควต้าที่รัฐบาลกำหนดอย่างชัดเจนค่ะ ซึ่งโควต้าที่ว่าเนี่ยก็คือจำนวนสูงสุดของการออกเอกสาร แคส นะคะ ซึ่งเป็นหลักฐานที่ขาดไม่ได้เลยในการยื่นขอวีซ่านักเรียนค่ะเพื่อนๆคำถามแรกที่ทุกคนสงสัยก็คือมหาวิทยาลัยใหญ่ขนาดเนี้ยพลาดได้ยังไงใช่ป่ะ คำตอบจาก ยู ซี แอล ก็คือพวกเขาเนี่ยเจอความต้องการที่เพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติค่ะ พวกเขายอมรับว่าการวางแผนโดยอาศัยข้อมูลในอดีตเนี่ยผิดพลาดไปอย่างสิ้นเชิง เพราะว่ามีผู้ตอบรับข้อเสนอมากกว่าที่คาดการไว้มาก ซึ่งจุดเนี้ยหม่อมก็มองว่ามันชี้ให้เห็นถึงการบริหารความเสี่ยงที่หละหลวมนะคะ เพราะว่าทางมหาวิทยาลัยต้องพึ่งพารายได้จากค่าธรรมเนียมนักศึกษาต่างชาติสูงนั่นเองค่ะ ปัญหาคือ ยู ซี แอล เนี่ยใช้ข้อมูลจากปีก่อนๆในการคาดการณ์อัตราการตอบรับ โดยพวกเขาเนี่ยคาดการณ์ว่าจะมีนักศึกษาจำนวนหนึ่งปฏิเสธข้อเสนอเหมือนที่เคยเป็นมาค่ะ แต่ปรากฏว่าปีนี้แทบจะไม่มีใครปฏิเสธข้อเสนอเลยค่ะเพื่อนๆ ทำให้จำนวนนักศึกษาที่ตอบรับเนี่ยมันทะลุโควต้าไปไกลลิบจน แคส ไม่พอนะคะ แคส ก็คือ Confirmation of Acceptance for Study ค่ะ มันเป็นเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ยืนยันการตอบรับการเข้าเรียนในหลักสูตรที่สหราชอาณาจักรนะคะ ออกให้โดยสถาบันการศึกษาที่ได้รับอนุญาตจาก Home Office ค่ะ ความสำคัญของ แคส ก็คือมันเป็นกุญแจสำคัญสู่ Student Visa นะคะ แคส เป็นเอกสารที่ขาดไม่ได้ในการยื่นขอวีซ่านักเรียนค่ะ หากไม่มี แคส วีซ่าของคุณจะถือว่าไม่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ถูกปฏิเสธค่ะ แคส จะยืนยันต่อ Home Office ว่ามหาวิทยาลัยต้องการเป็นผู้สนับสนุนการศึกษาของเราในสหราชอาณาจักรจริง ในเอกสาร แคส นะคะ จะมีรายละเอียดสำคัญเช่น รหัสอ้างอิง สิบสี่ หลักนะคะ รายละเอียดหลักสูตร วันที่เริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดหลักสูตรนะคะ ค่าเล่าเรียนที่ต้องชำระ แล้วก็หลักฐานรวมถึงคุณสมบัติต่างๆที่ใช้ในการตอบรับเข้าเรียนนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูเสียงสะท้อนจากนักศึกษาผู้แบกรับภาระนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ วิกฤต แคส เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของนักศึกษาโดยตรงเลยค่ะเพื่อนๆ ซึ่งส่วนใหญ่นะก็เป็นนักศึกษาจากประเทศจีนค่ะ เพราะว่าเป็นแหล่งนักศึกษาต่างชาติที่ใหญ่ที่สุดของมหาวิทยาลัยนะคะ ปัญหาเนี้ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่การเรียนที่ล่าช้านะ แต่คือความเสียหายทางการเงินแล้วก็จิตใจค่ะ ก็คือนักเรียนหลายคนเนี่ยตัดสินใจเดินทางเข้าอังกฤษมาก่อนนะ ด้วยวีซ่าท่องเที่ยวล่วงหน้า เพื่อมาจัดการเรื่องที่พักทั้งๆที่ยังไม่ได้รับวีซ่านักเรียนนะคะ พอมาถึงก็พบว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ลอยคว้างค่ะ เพราะว่ามหาวิทยาลัยออกแคสให้ไม่ได้แล้ว แล้วก็ขอให้เลื่อนการเข้าเรียนไปปีหน้าแทนนะคะ มีนักศึกษาบางคนบอกว่า อุ๊ย ฉันได้จ่ายค่าที่พักที่ลอนดอนไปแล้วนะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะขอเงินคืนได้ด้วย แล้วก็รู้สึกเครียดมากนะคะ รู้สึกหงุดหงิด แล้วก็เกิดความไม่มั่นคงมากๆค่ะ นี่ก็คือเสียงสะท้อนที่ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดของมหาวิทยาลัยโดยแท้นั่นเองค่ะ แต่ว่าสถานการณ์ตึงเครียดเนี่ยคลี่คลายลงแล้วนะคะเพื่อนๆ เมื่อ Home Office ต้องเข้ามาไกล่เกลี่ยแล้วก็ตัดสินใจอนุมัติโควต้า แคส เพิ่มเติมให้กับ ยู ซี แอล เป็นกรณีพิเศษ ซึ่งถือเป็นการผ่อนผันที่ช่วยชีวิตนักศึกษาหลายร้อยคนไว้ได้ค่ะทำให้พวกเขาสามารถยื่นขอวีซ่านักเรียนแล้วก็เริ่มเรียนได้ทันตามกำหนดนั่นเอง ยู ซี แอล ได้กล่าวขอโทษอย่างสุดซึ้งนะคะ พร้อมเสนอจ่ายเงิน หนึ่งพัน ปอนด์เพื่อชดเชยค่าใช้จ่ายให้กับนักศึกษาที่ใช้บริการยื่นวีซ่าแบบเร่งด่วนค่ะ นักศึกษาก็ออกมาพูดว่า โอ๊ย ฉันดีใจมากเลยที่ได้ไปเรียนที่อังกฤษ ความเครียดที่แบกมาหลายสัปดาห์ก็หายไปหมดเลยนั่นเองนะคะถึงแม้ว่าปัญหามันจะคลี่คลายลงนะคะเพื่อนๆ แต่คำถามใหญ่ที่ยังค้างคาก็คือจะเกิดปัญหาแบบนี้ซ้ำอีกไหมในอนาคต เพราะว่าการผ่อนผันของ Home Office เนี่ยมันอาจจะถูกมองว่าเป็นการส่งสัญญาณว่าทำผิดพลาดได้จ้ะไม่เป็นไรเนาะ นี่คือจุดที่ Home Office จะต้องมีมาตรการเข้มงวดที่สุดนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ที่มหาวิทยาลัยรับนักศึกษาเกินโควต้าเพื่อแสวงหากำไรอีกนะ ทางที่ Home Office ต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาดแล้วก็กำหนดบทลงโทษเข้มงวดเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ อาจจะมีการทบทวนสถานะผู้สนับสนุนวีซ่านะคะ การสนับสนุนสถานะของมหาวิทยาลัยในฐานะผู้สนับสนุนวีซ่านักเรียน ถ้าเกิดว่ามีความผิดพลาดร้ายแรง แล้วก็ส่งผลกระทบต่อนักศึกษาในวงกว้างแบบนี้ มหาวิทยาลัยกำหนดนโยบายชดเชยทางการเงินที่ครอบคลุมความเสียหายทั้งหมดของนักศึกษา ไม่ใช่แค่เสนอจ่ายเงินปลอบใจเล็กน้อยเพียงแต่เท่านั้นนะคะ คืออย่างนี้ค่ะเหตุการณ์นี้มันก็เป็นสัญญาณเตือนครั้งสำคัญเลยนะคะว่าโครงสร้างการเงินของมหาวิทยาลัยในอังกฤษเนี่ยต้องพึ่งพานักศึกษาต่างชาติค่อนข้างมากนะคะ มันก็เลยเปราะบางค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดความผิดพลาดในการบริหารจัดการได้นะคะ ยู ซี แอล เนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะที่ได้รับการผ่อนผันนะคะ แต่ในอนาคตนะโทษที่ตามมาจากการบริหารที่ผิดพลาดอาจจะรุนแรงขึ้นนะคะ สั่นคลอนถึงเสถียรภาพทางการเงินของมหาวิทยาลัยได้เลยทีเดียว ในข่าวเขาว่าแบบนี้นะคะเอาจริงๆเลยนะสำหรับน้องๆนักศึกษาหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ ถึงแม้ว่าจะได้รับหนังสือตอบรับจากทางมหาวิทยาลัยแล้วว่าหม่อมว่าก็อย่าเพิ่งรีบจองตั๋วแล้วก็จ่ายค่าที่พักล่วงหน้าไปเลยจนกว่าจะได้รับแคสแล้วก็ได้วีซ่านักเรียนที่ออกมาโดยสมบูรณ์ก่อนเนาะเพื่อป้องกันความเสี่ยงทั้งหมดนี้นะคะ เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบข่าวสารที่หม่อมเอามาพูดคุยกันในวันนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม M Family Life in the ยู เค ด้วยนะคะ มีข่าวสารอะไรเกี่ยวกับสหราชอาณาจักรที่น่าสนใจ ก็จะเอามาเล่าให้ฟังกันแบบนี้อีกค่ะ ส่วนใครที่อยากจะให้หม่อมคุยเรื่องอะไรเกี่ยวกับสหราชอาณาจักรก็เม้นมาตรงคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะจดโน้ตไว้แล้วก็จะไปหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังกันค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย